ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับพี่น้องชาวนาทั่วประเทศนะคะเมื่อคณะรักษาความสงบเรียบร้อยหรือว่าคสช.ได้สั่งการให้ธนาคารธกส.ค่ะเร่งจ่ายเงินให้กับชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าวโดยเฉพาะชาวนาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะซึ่งเฝ้ารอเงินจำนำข้าวมานานกว่าครึ่งปีทีเดียวติดตามได้จากรายงานค่ะ
งบประมาณกว่า 922 ล้านบาทที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับการจัดสรรจากธกส.ส่วนกลางถูกแจกจ่ายถึงมือเกษตรกรชาวนาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.สั่งการให้ธกส.ทั่วประเทศเร่งจ่ายเงินให้กับชาวนาซึ่งมีตัวเลขค้างจ่ายทั่วประเทศกว่า 800,000 รายรวมวงเงินกว่า 90,000 ล้านบาท นายทองดีแสนกล้าชาวนาวัย 77 ปีแห่งตำบลบึงวิชัยอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ยืนยันว่าวันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดหลังได้รับเงินจำนำข้าวที่เฝ้ารอมานานกว่าครึ่งปีซึ่งที่ผ่านมาครอบครัวต้องประสบปัญหาหนี้สินจำนวนมากการได้รับเงินในครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของสมาชิกในครอบครัว
ดีใจครับจนหาพระเขาลงจุ่มบ่กินครับว่าเอิ้นมาเอาเงินนี่ มื้อนี้ได้นี่ว่า ทางธนาคารโทรไปว่า แม่นพอสิว่าต้องดีบ่แม่นครับเมาเงินเด้อเงินบ่ทนเขาออกแล้วมื้อนี้เพราะว่ามื้อออกบ่ได้บ่เมามื้อนี้ล่ะเพิ่นว่ามื้อไปมันสิหลายเพิ่นว่าเลย มันสิอัง เปิดประเดิมก่อนหมู่ในมื้อนี้เพิ่นว่า
เช่นเดียวกับชาวนาส่วนใหญ่ที่เข้ารับเงินตามคิวใบประทวนต่างมีความรู้สึกที่ไม่แตกต่างกันและมีความเชื่อมั่นว่าการเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติของคสช.จะทำให้บ้านเมืองมีความสงบสุขมากยิ่งขึ้น
กราบขอบคุณทหารหลายๆเลยจ้าที่ให้ความช่วยเหลือราษฎรที่เท้าหายสานาที่อาศัย บารมีของนายหลวงเพิ่นมาขอบคุณหลายๆค่ะ ดีใจค่ะดีใจหลายค่ะ
สำหรับการเดินหน้าจ่ายเงินในโครงการรับจำนำข้าวปีการผลิต 2556/2557 ในครั้งนี้ทางธนาคารธกส.จังหวัดกาฬสินธุ์จะทำการจ่ายเงินด้วยวิธีการโอนเงินเข้าบัญชีให้กับชาวนาที่นำข้าวเปลือกเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวผ่านธนาคารธกส.ทั้ง 18 สาขาซึ่งมีจำนวนค้างจ่าย 38,296 รายคิดเป็นวงเงินกว่า 922,780,000 บาทซึ่งการจ่ายเงินในครั้งนี้พลตรีนิตินัยภีมโยธินผู้บัญชาการกองพลทหารมาที่ 3 นายสุวิทย์สุบงกฎผู้ว่าราชการจังหวัดพลตำรวจตรีมณฑลทิพย์จันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดและพันเอกจุมพลจุมพลภักดีผู้บังคับการกรมทหารมาที่ 6 ได้นำกำลังทหารเข้าดูแลความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างเต็มที่